ยินดีต้อนรับสู่วัน Halloween สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง Pie Play Chanal ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพายก็จะมารีวิว เยลลี่ Halloween ขนม Halloween กันนะคะทุกคนที่มีเพื่อนๆขอมาเยอะมากเลยว่าอยากให้รีวิวเยลลี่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 พายเลยจะมาจัดให้นะคะทุกคนแต่วันนี้จัด3ห่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเบาหวานขึ้นตานะคะทุกคนมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกินกันเลยไปรีวิวกัน อย่างแรกเอาเป็นชิ้นไหนดี เอาเป็นชิ้นที่คิดว่าไม่น่าแปลกก่อนเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นมัชเมลโล่ผีค่ะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมีหน้าปกผีน่ากลัวมากเลยทุกคนแล้วก็นี่เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบ เป็นมัชเมลโล่นะคะรูปฟักทองเดี๋ยวจะมาลองแกะกันดูนะคะ <gasps> อุ้ยน่ารักนี่ทุกคนดู เป็นฟักทองนุ่มอ้ายมาเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เหมือนมัชเมลโล่นมทั่วไปเลยเอาพิมมาชิมหน่อย น้องพิมพ์ทุกคนน้องพิมพ์ <laughs> พี่กินหน่อย รสชาติเป็นไงบ้าง
ผีหิวผีหิว
<laughs>
ผีคอแห้งผีคอแห้ง
มาพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ นะทุกคนซึ่งรสชาตินี้ก็รู้สึกว่ามันเหมือนมัชเมลโล่ทั่วไปนะคะก็คือหอมนมหวานๆปกติเลยนี่ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าให้คะแนนไป8แล้วกันทุกคนเพราะว่าพายรู้สึกว่า มันก็ อร่อยดีนะคะแต่ไม่ได้ถือกับสุดนะ มาเรามาดูอันต่อไปเลยดีกว่าอันต่อไปเป็นอะไรดี อันนี้ดีกว่าทุกคนอันนี้นะคะเป็นเหมือน เยลลี่รสองุ่นค่ะทุกคนดูซองดิแบบ Halloween น่ากลัวมากอันนี้ผีชอบมาแกะกันเอ้ยลืมอ่านเขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบเยลลี่องุ่นนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารูปมันจะเป็นยังไง แกะไม่ออก แกะยากมาก นี่แกะออกแล้วทุกคน แกะยากเดี๋ยวหยุดก่อน นี่เราก็แกะได้แล้วนะคะแต่พายรู้สึกว่านี้น่าจะธรรมดาสุดนะคะก็เป็นนี่ เป็นเยลลี่หมีปกติเลยไม่มีอะไรไม่มี Halloween อะไรเท่าไหร่นะคะ มี Halloween แต่หน้าปกนะคะทุกคนแต่ว่าจะมาชิมรสชาติกันว่าจะอร่อยหรือเปล่าอันนี้เป็นองุ่นทั้งห่อเลยนะคะทุกคน เยลลี่องุ่นทั่วไปเลยค่ะทุกคนแต่พายรู้สึกว่า เขาทำดีตรงหน้าปกอะหน้าปกน่ารักแล้วก็แอบน่ากลัวด้วย อันนี้พายให้ไป8เหมือนกันค่ะทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันยังธรรมดาไป มาอันสุดท้ายนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อนนะคะ อันสุดท้ายนี้ เป็นพายคิดว่าอันนี้น่าจะอร่อยสุดแล้วก็แปลกสุดนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เป็นแบบ เนี่ยเป็นฟักทองนะคะ นี่น่าจะเป็นแบบขนมแฮมเบอร์เกอร์ทั่วไปแต่แค่ทำเป็นแบบหน้าตาน่ากลัวนะคะ อันนี้ระดับความน่ากลัวหน้าปกพายให้ไป10เลยเนี่ยมีบ้านผีสิง อันนี้พายก็ให้ไป9นะคะเพราะมันน่ารักอ่ะ อันนี้ให้ไป9เหมือนกันค่ะเพราะเอ้ยอันนี้ให้ไป10อันนี้ก็น่ากลัว มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกินกันเลยค่ะ ทุกคน มาเรามาดูกัน อุ๊ย น่ารักนี่ เราจะมาแกะกัน อันนี้ทำแบบแจกได้เลยนะคะ หอม เหมือนกินเยลลี่ มาดูข้างใน คน น่าเห็นไหมชัด เห็นไหมมันเป็นแบบฟักทองนะคะ มีปากแล้วมีตา มันเห็นหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาชิมกัน ให้ผีอีกตัวมากินด้วย มา นะ กินให้กินนี้แล้วกันอะ
น้องพิวชอบกินอันนี้มากเลย
กินด้วย หนุบหนุบเหมือนเดิม หนึบไหม
ผีแซ่บ
เอาพริกแซ่บ รสชาติมันนะคะก็เหมือนกินเยลลี่ทั่วไป แต่แค่หน้าตาน่ากลัวค่ะ นี่ นะ แต่สำหรับคลิปนี้ถ้าอยากให้รีวิวอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ในคลิปที่คอมเมนต์ได้นะคนคลิปบางคลิปของไทยมันก็คอมเมนต์ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้กับช่อง
เพพาย Channel เฮ้
พี่เพพาย Channel พายเพ Channel บ๊ายบาย